ไม้หอมครับเสียงปรบมือและรอยยิ้ม ให้การต้อนรับครับขอกราบขอบพระคุณครับ
โชคชะตาฟ้า ลิขิต ชีวิต เติบโต มา เกิดเป็นชายถ้าไรวิชา จะเกิดมา กันทำไม
ฝากไว้ด้วยช่วยเชียร์ครับบทบาทการแสดงจากพระเอกผู้นำทีมงานครับนพรัตน์ ไม้หอม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา อีกสักหนึ่งท่านครับ
สองดาวตลกครับลูกก๊อปชวนชมลูกอมชวนชื่น
อ่อนกว่าวัยใจสัตย์ซื่อ น้ำข้าชื่อ มังสินชัย สี่ห้องของหัวใจ ไม่มีใคร มาจับจอง
ร้องไปได้อ่อนกว่าวัย ทั้งโรงลิเกเนี่ยอ่อนกว่าพ่อแก่ก็ต้องพี่แล้วล่ะ
เฮ้ย กูมีกระเพาะระวัง
สันทัด ทุกท่าทีเพลงกระบี่เพลงกระบองเก่งกว่าใคร ไวแคล่วคล่อง กึกก้องชื่อเกรียงไกล
บทบาทการแสดงของพระเอกผู้นำทีมงานนพรัตน์ ไม้หอม เดี๋ยวจะหาว่าร้องได้แต่พระเอก ตลกก็ร้องได้นะฮะ
ลิเกคืนนี้ ดีครบรถ ถึงกำหนดหมดเวลากราบลาญาติมิตรแฟนที่มา ตั้งตาหน้าเวทีในคำคืนนี้คำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขอประทานอภัยครับ
เฮ้ย
เลิกแม่ง
อะไรของมึงเนี่ย
ร้องอะไรเนี่ย
เลิกแม่งวันนี้ ใจไม่ค่อยดีเลยด้วยวันนี้
เป็นอะไร
ฝันนะสิเมื่อคืนฝันไม่ดี
ฝันอะไรฝันอะไร
ก็ นอนที่โรงลิเกประมาณว่าก่อนจะนอนที่อื่นเราก็สวดมนต์ไหว้พระไง
เอาดีก็ถูกต้อง
ไปฝันที่กลางดึกก็ที่ฝันว่าขับรถไปคว่ำมาที
เฮ้ย
ขับรถคว่ำ
แล้วเราเนี่ยตายตัวเองตายด้วยที
เดี๋ยวไปรับรางวัลก่อน
ครับพี่
โบราณเขาฝันร้ายกลายเป็นดีเดี๋ยวค่อยมาเล่าเดี๋ยวค่อยมาเล่า
โอเคพี่ขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจนะครับกูเคยได้เหมือน
ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชาว
พูด ครับ
ฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็ชาวบ้านสร้างปาจีนแล้วก็อีกหลายๆสถานที่นะครับขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพด้วยนะครับที่มอบรางวัลให้นะครับ
ครับ
ขอบคุณคุณย่ากับคุณตาไม่ได้มานะครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับผมแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าภาพอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบพระคุณ
มีลิเกให้ท่านชมทุกๆปีนะครับปีละ2 คืนแล้วก็เป็นคณะนพรัตน์ ไม้หอมนะครับ
ครับผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นคณะอื่น เอาไปดูลิเกวัยรุ่นมันก็เล่นกันไว
ครับ
มันก็ดูตื่นเต้นมันดูพื้น
อ๋อ ครับผม
ใช่ครับ
ๆหาลิเกเราเถอะครับ
ทำไมอ่ะ
ดูไปต้องลุ้นว่าไอ้ที่ผายตัวนี้จะมาตายงานกูไหม ตัวนี้จะเป็นอะไรไปไหม
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
อ๋อ ลิเกเราดีครับลิเกดีมีคุณภาพครับลิเกที่อื่นวัยรุ่นทั้งนั้นลิเกเราแก่ล้วนๆแต่คุณภาพดีครับ พูดก็พูดถึงเรื่องฝันเมื่อคืน
เอามาครับต่อ
เอ อ
ยังไม่จบ
กูอยากจะรู้เหลือเกิน
ฝันว่าขับรถเนี่ยตายอยู่หน้าวัดเดี๋ยวผมรถคว่ำตายหน้าวัดเลย
เฮ้ย
ฝันร้ายจะกลายเป็นดีฝันว่าตายจะไม่ตาย
อ๋อฝันว่าตายจะไม่ตาย
เออใช่ใช่เขาบอกมา
ลืมบอกว่ากูไม่ได้ไปคนเดียววะจริง
จะไปกี่คนก็ไม่ตายเพราะหวังว่าตายจะต้องไม่ตาย
แต่ไอคนที่นั่งไปด้วยนะไม่ตาย
ฮะ
ไอคนที่นั่งไปกับกูนะมันไม่ตายว่ะ
ใครวะ
มึงเนี่ย
อ้าว
กูกลัวเนี่ยกูถึงได้ว่ามึงจะตายหรือเปล่าตอนนั้นแน่
เฮ้ย แล้วผมส่งท้ายปีเก่าไปใหม่ๆเลยกูว่าสะดอกข้อสักคนละ200ก่อนดีกว่า
แล้วก็
ไปทำบุญพร้อมกัน
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณแล้วก็
สอนเพชร
สอนเพชรสอนสุพรรณ
สอนสุพรรณ
นะครับเราต้องสูญเสียศิลปินนักร้องคุณภาพไปอีกสองท่านนะครับ
ถูกต้อง
ไอ้นักร้องที่หน้าตายก็ไม่ตาย
ฉันไม่ได้ร้องมานานแล้วไม่ใช่อะไร
อ๋อ ไม่กูก็ไม่ได้ว่าอะไรมึงเนี่ย
หางตามึงมอง
ไม่ใช่เราคุยกันสองคนไง
มังสีชัยนามของข้าพเจ้า
เฮ้ย
น้องชายมังสีชาติ
ใช่
รับใช้ราชการ
ที่
ความจงรักภักดีที่เรามีต่อองค์พระมหากษัตริย์
ถือว่า
จึงทำให้เรามียศถาบรรดาศักดิ์
ถูกต้องเพื่อน
เป็นประจำทุกวันต้องขึ้นเฝ้า
แล้วกฎของพระองค์เนี่ย ห้ามมีเมีย
นี่แหละ
หาทุกคนห้ามมีลูกมีเมีย
แล้วน้องมึงอ่ะ
ไปรับรางวัลก่อนขอบพระคุณรางวัลน้ำใจ
เรื่องนี้จงเก็บเป็นความลับอย่าให้พระองค์ท่านรู้ว่าน้องชายข้าเนี่ย แอบลักลอบได้เสีย กับพระคณิษฐา
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะแต่เขาคงมีเหตุผลของเขาอ่ะ
ครับผม
กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้รางวัลกูน้อยกว่าเมื่อวานวะ
ก๊อฟลงมาแล้ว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 
อ้าวโถพี่โอขอบพระคุณมากครับ
วันนี้เดินทางขึ้นเฝ้า
ไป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 กูก็เจ้าก่อนเลย
เกิดมาเป็นชาย
พี่
ต้องก้าวต่อไป
นพ พี่ เดี๋ยว
ในวันข้างหน้า
พี่โหเดี๋ยว เกิดอีกแล้วเกิดจนจะตายอยู่แล้วเกิดเป็นชายแต่พึ่ง
ก็ทำไมอ่ะ
เพลงให้มันคึกคืนหน่อยสิ
เอาเราเป็นพม่าก็ต้องร้องพม่าสิ
โอ้โหเดี๋ยวนี้มันยุคไหนแล้วสมัยไหนแล้วเปลี่ยนเพลงได้แล้ว
เปลี่ยนเพลงเหรอ
เราต้องให้เข้ากับยุคสมัยหน่อย
ได้เอาเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะ
ล่าสุดเลย
มุกเก่าเราไม่เล่น
ไม่เล่นแล้วเราปีใหม่แล้วเราต้องเล่นใหม่ๆ
เออ
โอ้ โอ้ โอ้
ประคองด้วยประคองหลังประคองหลังหน่อย ที่ผายแต่หน้ามืดออก
โอ้
ดึกซะมั้งเนี่ยวัวดึกแน่
มวนเทโน
เล่นแล้วว่างอย
โสโส
ร้องอีสานแม่งแค่นั้นแหละ
เอามือจับหน้าน้ำตาไหลตก
เอามือจับอกน้ำอกไหลนอง
เอามือจับท้องน้ำนองไหลรวย
มือปิด ไม่รวยร้องยากนะ
ร้องแม่งให้คนหมดไปเลย
ร้องรวยร้องยาก
เอามือจับหน้าน้ำตาไหลตก
เอามือจับอกน้ำอกไหลนอง
เอามือจับท้องน้ำนองไหลรวย
เอามือจับถ้วยน้ำถ้วยไร้ปี
อ๋อ
เนี่ยไลฟ์สดคนดู300 กว่าเล่นไม่ไงเหลือแต่คำว่าสดคำเดียวไปเลย
เอามือจับหน้าน้ำตาไหลตก
เอามือจับอกน้ำอกไหลนอง
เอามือจับท้องน้ำนองไหลรวย
เอามือจับถ้วยน้ำถ้วยไร้ปี
ร้องไหม
เอามือจับหวีหวีดังกอดเอด
เอามือเขี่ย เอามือหยิก มือบีบ เป็นเหี้ยอะไร
มันเสียวกับมึงเลย
ขออีกที
เอามือจับหน้าน้ำตาไหลตก
เอามือจับอกน้ำอกไหลนอง
เอามือจับท้องน้ำนองไหลรวย
เอามือจับถ้วยน้ำถ้วยไร้ปี
เอามือจับหวีหวีดังออดเอด
เอามือจับแก๊กแก๊กเป็นอีกมือ
ไหนดีไม่เห็น
ไป
ดี เฮ้ยวันนี้ฟันไก่ไม่วุ่นวาย